สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็อย่างที่พูดไปคลิปแรกนะครับที่เคยลงในช่อง ว่ารอบนี้นะครับเราจะมาล้างนี่ฮะ ลิ้นเร่งปีกผีเสื้อครับ เพราะว่าทีแรกอ่ะผมไปลองผมชอบขับเอนดูโรฮะ แล้วบางทีมันยกล้อยกอะไรเงี้ยครับ พอมันขึ้นไต่ขึ้นไปเงี้ยมันชอบดับครับเพราะว่าลิ้นเร่งมันหนืดมันจะมีคราบดำอยู่ เราต้องหมั่นล้างครับประมาณ4 เดือนก็ได้ครับถอดมาแกะ จริงๆผมคิดว่ายากครับแต่พวกนี้เราทำเองที่บ้านได้ครับ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมมาแจ้งนะฮะ ก็จะมี ถอด ตัวนี้ฮะถอดตัวนี้ก็มีน็อตตัวหนึ่ง แล้วก็ถอดตัวนี้ตัวข้างใน แต่ขั้นแรกเราต้องเปิดเบาะก่อนนะเปิดเบาะ ไขตัวนี้ ไขตัวนี้แล้วก็ไขตัวนี้ฮะด้านใน เสร็จแล้วก็มาไขตัวนี้ต่อ แล้วก็ตัวนี้ฮะตัวล่าง ดึงออกมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดก่อนนะครับฝั่งนู้นก็เหมือนกันครับ ฝั่งนู้นก็ถอดฝั่งนี้ออกเหมือนกัน นี่เห็นไหมน็อตข้างในมันจะมีอย่างนี้ตัวหนึ่ง ถอดอันนี้ออกบนล่าง มาเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะมาบอกขั้นตอนตอนต่อไปครับ เอาละครับตอนนี้เราก็แกะออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แกะปีกออกด้านข้าง เหลือฝั่งนี้นิดหน่อย นี่ฮะ มันก็จะมีตัวน็อตปกติจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดึงออกครับนี่ เป็นชุดเลย นี่ ออกหมดครับพวกนี้ แต่นี้ผมล็อกไว้นะก็เลยไม่เอาออกเอาออกแค่นี้พอ เสร็จเราก็จะมา ถอดน็อตถังตรงด้านนี้ฮะสองตัว สองตัวแล้วก็ตัวนี้ เบอร์8สองตัว นะครับ เดี๋ยวเราไล่ต่อไปเดี๋ยวเราถอดถังก่อน แล้วก็เดี๋ยวบอกว่าถอดสายอะไรบ้าง อะไรฮะ แกะน็อตออกแล้วก็ดึงขึ้นมาครับดึงเบาๆนะครับ อันนี้มันก็จะเรียวๆหน่อยนะเพราะว่าผมทำคนเดียว ก็จะมี ถอดอันนี้กิ๊บตัวนี้ใต้ถัง บีบแล้วก็ดึงเดี๋ยว ญาติครับ ดึงออก เสร็จก็จะมาเป็นตัวนี้ ที่มันต่อมาจากตรงนี้ครับ เราก็จะ กดลงไป กดไอ้ตัวนี้ครับมันจะมีเขี้ยวอยู่ กดลงไปแล้วก็ดึงตรงๆขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ก็แกะตัวนี้ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะคว่ำถังไว้ ก็มีตัวที่บอกก็คือตัวนี้ส่วนสายอันนี้ก็ดึงขึ้นมาเลยครับ มันน่าจะเป็นสายไล่อากาศจากถังน้ำมันหรือเปล่า ผมก็จะวางหงายไว้ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะมาเอาไขควง หมุนตรงนี้สองเกลียวนี้ให้ออกมาเกือบสุดนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ฮะ ไขควงเหมือนกัน ขันขันขันออก แล้วก็ดูปลายมันด้วยนะครับ เอาให้เกือบสุดนะครับ เอาให้มันหลวมๆไว้ จะได้ถอดง่ายๆนะครับ แล้วก็มี ถอดปลั๊กตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ เดี๋ยว ใช้แรงนิดนึง อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาดึงออก แล้วก็เราบอกให้จบก่อนดีกว่า แล้วก็มีตัวนี้ใต้ล่างครับ ใต้ล่างตัวหนึ่ง บีบดึง เรียบร้อย นี่ฮะอยู่ตรงนี้ โอเค ขออนุญาตครับ ขออนุญาตขันไขควงออกก่อน แล้วก็ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเรามา ไป ขั้นตอนต่อไปกัน พอขันเสร็จแล้วครับ ออกมาแล้วพวกนี้ เดี๋ยวผมก็จะดึงออกมา เดี๋ยวขออนุญาต ดึงก่อน จับสองมือ เดี๋ยว ขอหยุดไว้ก่อน มาต่อเลยครับ พอแกะออกแล้ว มันก็จะมีรูตรงนี้ เราก็หาผ้าหรือว่าถุงพลาสติกก็ได้ครับครอบไว้ก็ได้ แต่ของผมจะมักง่ายหน่อยก็จะยัดไปเลยอย่างเงี้ย เสร็จ แกะออกมา อันนี้ก็คือ ผมล้างไปแล้วนะครับ เมื่อวานจะสะอาดมาก แต่ว่าก็ยังมีคราบนิดหน่อยเห็นไหมเขาจะมีน้ำยาขายอยู่นะครับ โดยตรง น้ำยาขายโดยตรงเลย ก็จะขาวโบ๊ะเดี๋ยวผมจะลงรูปมาให้ดูว่ามันดำขนาดไหน ดำเป็นตอตะโกเลยฮะ เสร็จ ล้างเสร็จก็ เสียบใส่ไปเลยฮะปึ๊บ ก็จบแล้วไม่มีอะไรละ เสียบไปกับนี่ ยัดใส่เลยฮะ ประมาณนี้ ตรงเดิมแล้วก็ประกอบเสร็จเลย แล้วก็ เราล้างลิ้นเสร็จแล้วก็จบนะฮะไม่มีอะไรเดี๋ยวผมจะทำ EP ต่อเลยจะได้รื้อครั้งเดียวนะครับ วันนี้เราก็ เอากองเลสมาเปลี่ยนด้วยนะครับ หลังจากที่ ขั้นตอนก็เหมือนกันครับเอาออกมาแบบเมื่อกี้เลย แล้วเราก็จะมีการดึงอันนี้นะครับท่อกรองนี้ ให้ออกมาจากตัวกรองนะครับ โดยการ ใช้ ไขควงปากแบนงัดนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นแบบนี้ท่อกรองแบบนี้ เพราะว่า เราจะถอดตัวนี้ออกมา แล้วเราก็จะใส่กรองใหม่ไปทางด้านนี้ฮะสอดเข้าไป ให้มันออกทางด้านนู้น เดี๋ยวรอขออนุญาต พักก่อนแป๊บนึงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวถอดเสร็จแล้วก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูครับ เดี๋ยว เราต้องถอดตรงนี้ นี่เอาไขควงแงะตรงนี้ครับเอามือตัวเองช่วยดันมาก็ได้ เห็นไหมช่วยดันช่วยดัน มาเดี๋ยวผมขอลงมือก่อน มาเมื่อกี้ผมก็ใช้ไขควงดันตรงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บมันจะมีจุดล็อกมันอยู่คือตรงนี้ครับ ก็ง่ายมากนะแป๊บเดียว ไม่ได้ออกแรงเยอะ เสร็จแล้วก็จะดึงออก ก็ยาวเอาเรื่องนะ โอ้โหออกมาก็เป็นหน้าตาแบบนี้ สกปรกมากครับ กองที่เราเอามา ก็จะเป็นกองเลสเดี๋ยวเราใส่ไว้ตรงนี้ แล้วดันออกมา พอเราได้กองเลสมานะครับ มันก็จะมีตัวนี้ครอบอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีตัวนี้เราก็ถอดออกก่อน ทีนี้เราก็ ยัดเข้าไปมันจะไปโผล่ออกตรงนี้ ครับ นี่เดี๋ยวองศาเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองใส่ดูก่อนเพราะว่าผมก็ไม่เคยใส่เหมือนกันแต่ก็ไม่น่าจะยากครับ น่าจะหมู เดี๋ยวลองดูฮะ เอาละฮะหลังจากเรายัดนี่ใส่นี่เข้าไปก็พุ่งโผล่ออกนี่นะครับ เดี๋ยวผมลองวัดก่อนว่า องศามันควรจะใส่ทางไหน ถึงจะใส่พวกชุดลิ้นหัวฉีดพอดี แต่ว่า ถ้าท่อร้านอื่นยาวกว่านี้ก็ไม่ต้องปาดแบบผมนะครับของผมมันท่อมันสั้นนะฮะแล้วช่วงไม่ได้ผมก็เลย เอามีดเอาอะไรอย่างเงี้ยขูดขูดขูดออกครับ ขูดออกให้เป็นประมาณนี้ ให้มันเข้าได้แต่ก็แน่นอยู่นะเดี๋ยวผมค่อยเอาซิลิโคนยิงเอาแต่แค่นี้ก็แน่นปักอะ มาเดี๋ยวลองใส่ไอ้นี่ดูก่อนเจ้านี่ดูก่อน ว่าองศามันควรจะปรับเปลี่ยนหรือหมุนไปทางใด ผมต่อมาผมก็ เสียบไอ้นี่เข้าไปปุ๊บแล้วก็เหลือแต่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผมก็เอายางอะครับที่เขาให้มา ใส่เข้าไปในกองแล้วก็ตัวล็อกเพื่อจะเตรียมล็อกนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้ว องศาของกองมันก็ประมาณนี้ฮะมันงออย่างนี้ใช่ไหม ผมก็ใส่ไปประมาณนี้เลยตรงๆอย่างนี้เลยเข้ามาพอดีเลย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ก็เดี๋ยวยัด ดันกองเข้าไปหน่อย ก็น่าจะพอดี พอดีเสร็จปุ๊บ ผมก็จะลองประกอบเข้าใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมาลองดูว่ามันวิ่งดีขึ้นไหม แต่ผมว่ากองเลสก็น่าจะดีกว่าแหละ ดูจากขนาดแล้วนะครับ น่าจะโฟ อากาศน่าจะโฟดีขึ้น แต่ผมอยากเปลี่ยนปากแต่ตัวนี้อยู่ เดี๋ยววันไหนผมเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูว่ามันเปลี่ยนยากไหม แต่น่าจะไม่ยากครับ น่าจะต้องถอดแค่ตัวนี้ออก นี่ งัดตัวนี้ออก มา เดี๋ยวขอลองประกอบกันครับ แล้วก็จะสตาร์ทเครื่องให้ดูครับว่าเป็นยังไง